ก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนสร้างฟาร์ม Guardian ขนาดเล็กแบบนี้นะครับผมนะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถทำแบบนี้ได้เลยเนาะ นี่ Guardian ก็จะเกิดแบบนี้เลยนะ อืม ดู Guardian หล่นลงไปดิครับ โอ้โห อย่างเยอะเลยอะ ซึ่งก็สร้างง่ายมากนะผมนะ ขนาดก็เพียงแค่เท่านี้นะนะอืม ซึ่ง Guardian ก็เกิดถี่อยู่พอสมควรนะผมนะ เดี๋ยววิธีการสร้างจะเป็นไงก็ไปดูกันเลย ก็มายังขั้นตอนของการสร้างฟาร์มแล้วนะครับผมนะ ซึ่งเราจะต้องหาเจ้า Ocean Monument ก่อนเนาะ ซึ่งนี่ผมก็ได้หามาแล้วใช่ไหมครับผมนะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการหาจุดเกิดของเจ้า Guardian เนาะ ซึ่งส่วนของจุดเกิด Guardian เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ดูเลยนะครับผมนะ เสร็จแล้วนะครับผมนะ ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยมายังตรงนี้เนาะ มายังมุมมุมฝั่งนี้เนาะ แล้วก็ลงไปเลย นี่ลงไปเลยนะครับผมนะ เสร็จแล้วก็ให้นับบล็อกเนาะหนึ่งสองสามเราจะขุดยังตรงบล็อกนี้เนาะ ก็ขุดลึกลงไปนะ อ่า ขุดได้ถึงแบบชั้นที่มันสุดของอ่าเจ้า Ocean เนาะ ก็ขุดเสร็จแล้วก็ต่อขึ้นเนาะ ต่อขึ้นไปสูงๆเลยเนาะ นี่ อันนี้ก็ทุบออกทำเป็น เออนี่ อันนี้จะทำแบบนี้เนาะ เราจะทำเป็นจุด mark ไว้ นี่แบบนี้ นี่ เสร็จแล้วนะครับผมนะ ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยไปดูยังจุดเกิดของ Guardian เนาะ ซึ่งมุมมุมขวาเนี่ย มุมขวานี้เราจะต้องต่อทั้งหมดเก้าบล็อกเนาะ ก็ให้เราต่อเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอ้ย ปุ่ม bug แปดเอ้ย แปดดิ แปด เก้า โอเค พอครบเก้าบล็อกเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมนะ ก็ให้ต่อเพิ่มมาอีกตรงนี้อีกหนึ่งบล็อกเนาะ นี่ตรงนี้ แล้วเราก็ต่อลงเนาะ ต่อลง นี่ต่อลงตรงนี้ นี่ต่อลงมาเลย ตรงนี้ก็ขุดลงไปเนาะ ขุดลงไปเลย นี่แล้วก็ต่อขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ให้มันเชื่อมกันเนาะ นี่นะผมนะ ให้มันเชื่อมกัน โอ๊ย อันนี้ผิดนะ นี่ให้มันเชื่อมกันแบบนี้เนาะ ซึ่งมันก็จะได้รูปร่างแบบนี้เลยนะครับผมนะ เสร็จแล้วเนี่ย ให้คุณผู้ชมเนี่ยไปสร้างยังเขาเรียกว่าแบบนี้เนาะ ทุกจุดเกิดของ Guardian เลยเนาะ เดี๋ยวผมขอไปสร้างสักครู่เนาะ ส่วนรูปภาพเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะแปะไว้ในคลิปเลย ตอนนี้ผมก็ได้สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ซึ่งจุดเกิดของ Guardian เนี่ย คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าตามที่ผมวางเจ้าบล็อก diamond เนาะ มันจะเป็นจุดเกิดของ Guardian ทั้งหมดเลยเนาะ ซึ่งก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยไปสร้างมาให้หมดก็ได้เนาะ แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากสร้างหมดเนาะ ก็แนะนำให้สร้างแค่มุมตรงนี้เนาะ มุมแบบสี่เหลี่ยมนี้ นี่สี่เหลี่ยมนี้ ไม่ก็มุมตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็ได้เนาะ ซึ่งมันสามารถใช้ได้ทั้งสองมุมเนาะ เสร็จแล้วเราไปดูวิธีของการสร้างฟาร์มกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็มายังขั้นตอนของการสร้างฟาร์มเนาะ ซึ่งผมแนะนำให้สร้างเป็นฝั่งซ้ายเนาะ เดี๋ยวฝั่งขวาเนี่ย เดี๋ยวผมจะอธิบายตอนสร้างฝั่งซ้ายเสร็จเนาะ คือผมแนะนำว่า สร้างฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะดีกว่าฝั่งขวาเนาะ มายังขั้นตอนแรกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งเราจะทำการทุบตรงนี้เนาะ ทุบตรงนี้ ทั้งหมดสี่บล็อกเนาะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ยป๋า สี่เนาะ เสร็จแล้วเราก็จะทำจุด mark เนาะ จุด mark ตรงนี้นี่ แล้วก็ ให้เราต่อแบบนี้เนาะ ต่อแบบนี้ทั้งสี่มุมเลยเนาะ โอ้ยป๋าอีกแล้ว นี่ ก็จะได้แบบนี้เลยเนาะ เสร็จแล้วให้เราทำการทุบตรงนี้ออกเนาะ นี่ทุบตรงนี้นะครับผมนะ ทุบไปเลย แล้วก็ต่อเนาะ ต่อต่อต่อ นี่ ต่อแบบให้มันเท่าพื้นตรงนี้เนาะ เท่ากันเป๊ะเลยเนาะ เสร็จแล้วเราจะทำแบบนี้เนาะ ทำแบบนี้ ทำแบบนี้ทั้งสามมุมเลยเนาะ หนึ่ง โอ๊ย แหลกอะไรวะ หนึ่ง สอง สาม สี่เนาะ ทำแบบนี้นะครับผมนะ หลังจากที่เราทำแบบนี้เนาะ ครบทั้งสี่มุมเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมนะ ก็ให้เราทำการเนาะ ทำการ ต่อตรงนี้เนาะ ต่อตรงนี้เพิ่มมาอีกสี่บล็อกเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ให้เราต่อแบบนี้เนาะ แบบ แบบให้เราต่อแบบนี้ครบทุกมุมเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมก็ขอต่อสักครู่เนาะ โอเค หลังจากครบสี่มุมสักทีเนาะ เสร็จแล้วนะผมนะ ก็ให้เราทำการต่อตรงนี้เนาะ ต่อตรงนี้หนึ่งบล็อก นี่ตรงนี้ แล้วก็ต่อตรงนี้ นี่มันจะได้แบบนี้เนาะ ก็ให้เราทำการต่อแบบนี้ ต่อแบบนี้เลย เอ่อ ขอเล็งสักครู่นะ คือผมเล่นในมือถือมันก็ต่อยากนิดนึง <laughs> นี่เราจะต่อมาแบบนี้ ให้มันสุดแบบนี้ทุกมุมเลยเนาะ นี่ ก็ต่อแบบนี้เลย อ่าฮะ โอเค สุดท้ายแล้ว นี่ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ นี่แบบนี้ ให้เราทำการต่อเพิ่มอีกสองบล็อกเนาะ หนึ่ง สอง นี่เราจะทำแบบนี้ ให้ครบทุกด้านเลยนะ โอเค เสร็จสักที โอ๊ย เหลือตรงนี้ นี่ แล้วก็อุดตรงนี้ อ่าฮะ โอ๊ย เลยไม่ได้ไงเนี่ย <laughs> เสร็จแล้วนะครับผมนะ เราจะทำการปูพื้นเนาะ ปูพื้น ตรงนี้ก็ให้ต่อตั้งแต่ตรงนี้เนาะ ต่อตั้งแต่ตรงนี้ นี่ นี่แบบนี้ แบบนี้เลย คือเราจะปิดพื้นตรงนี้ให้หมดเลยนะครับผมนะ ก็ปิดเลย โอเค หลังจากที่เราปิดเสร็จแล้วใช่ไหม ก็ได้แบบนี้เลย นี่เนาะ มันก็จะมีข้างล่างก็จะลงไปแบบนี้ นี่ ตรงนี้ก็ลงไปแบบนี้เลย เสร็จแล้วเนี่ย ให้เรานำน้ำเนาะ นำน้ำมาแบบนี้ แล้วก็วางตรงนี้ นี่ เราจะวางน้ำทุกมุมเลย อืม วางไปเลยนะครับผมนะ โอเค ก็มุมสุดท้าย โอเค เสร็จแล้วให้เรานำสาหร่ายนะครับผมนะ นำสาหร่ายไปวางตรงนี้ นี่ แล้วก็ใช้บนมิวเร่งเลย เร่งให้มันสุดนะผมนะดูด้วยว่ามันสุดไหม อ่าฮะสุดนะผมนะ ก็ลงไปทุบ ตรงนี้ ทุบที่เราใส่บล็อกดินออกเนาะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น soul sand นะผมนะ นี่มันก็จะผลักขึ้นมาแบบนี้เลย ก็ให้เราทำแบบนี้ทุกมุมเลยเนาะโอเค หลังจากที่เราทำการ วาง soul sand อะไรแบบนี้เนาะมันก็จะได้แบบน้ำแบบมันจะดันขึ้นมาเนาะเพื่อที่แบบว่า เจ้าเอ่อเขาเรียกว่าไงเดียเอ่อเขาเรียกผมว่าน้ำ <laughs> น้ำดันแล้วกันเนาะคือมันจะดันเจ้า Guardian ขึ้นมาบนนี้เนาะ เสร็จแล้วเราจะทำการต่อบล็อกตรงนี้เนาะต่อแบบนี้นี่ต่อแบบนี้ แล้วก็วางน้ำตรงนี้เนาะแบบนี้เนาะ คือเราจะทำแบบนี้ทุกมุมเลยเนาะ นี่ก็อย่างนี้นี่ แล้วก็ต่อตรงนี้ต่อตรงนี้โอ้ยอันนี้มาจากไหนเนี่ยอย่างนี้โอเค ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็วางตรงนี้ โอเคก็จะได้แบบนี้เลยนะครับผมนะ เสร็จแล้วให้เราทำการทุบบล็อกเนาะทุบไปเลยตรงนี้ ทุบไปเลยโอเค แล้วก็ทุบทุบทุบ ทุบ ทุบ ทุบโอเค เสร็จแล้วมันจะได้น้ำไหลแบบนี้เนาะนี่มันจะเหลือจุดตรงกลางตรงนี้ไว้ ก็ให้เราขุดไปเลยเนาะขุดไปเลยนี่ขุดไปเลยโอเคแล้วก็ลงมา ต่อสองบล็อกเนาะสองบล็อกหรือสามบล็อกได้สามโอ้สามแล้วกัน หนึ่งสองสาม อ่าฮะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม แบบนี้เนาะ นี่แบบนี้ ตรงนี้คุณผู้ชมจะเหลือไว้ใส่กระจกก็ได้เนาะเออผมจะใส่กระจกแล้วกัน นี่ก็จะได้แบบนี้เนาะเออเดี๋ยวตรงนี้ขอปิดก่อน อ่าฮะ นี่เผื่อเราอยากดูแบบ Guardian ตกลงมาแล้วก็ตายก็ดูได้นะผมนะเสร็จแล้วเราก็จะนำกองไฟมาใส่ตรงนี้ตรงนี้นี่แล้วก็ ตรงนี้เนาะถ้าใครมี trident อยากใช้เป็นวงจรก็ใช้ได้เนาะแต่ผมว่าแนะนำเป็นกองไฟดีกว่าเนาะแบบมันก็ฆ่าได้มันก็ มันก็มันก็ไม่เปลืองเหมือนกันเนาะ แถมประหยัดด้วยเนาะเสร็จแล้วผมจะต่อ hopper เนาะผมจะต่อ hopper มาตรง อ่าผมจะขอวางบล็อกแล้วกันเนาะคือถ้าเราไม่วางบล็อก แล้วถ้าเราเล่นในมือถือเนี่ยมันมันวาง hopper ยากเนาะ ผมก็จะต่อ hopper มาตรง นี้ตรงนี้นี่มันจะดูดเนาะ คือมันจะดูดหันหน้าไปฝั่งนี้เนาะ ตรงนี้ก็ ทุบไปเลยนี่มันจะดูดมาแบบนี้แล้วก็แบบนี้แบบนี้นี่ เพื่อที่แบบว่าเวลามันตกลงมาใช่ไหมมันก็จะดูด hopper นี้แล้วก็ส่งมาฝั่งนี้เนาะ ซึ่งเดี๋ยวฝั่งนี้ผมจะใส่หีบเนาะใส่หีบโอเคต่อมาแบบนี้ คือที่ผมต่อไม่ใช่เลยนะแบบมันวางหีบยากเนาะ ตัวนี้ก็วางหีบอย่างนี้นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็ทุบออกเลยก็ได้นะผมนะ ก็จะได้แบบนี้เลยนี่แบบนี้เนาะ เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็อาจจะทำทางเดินก็ได้เนาะทำทางเดินอ่าฮะตรงนี้ นี่แบบนี้เลยนี่แบบนี้ โอเค เสร็จแล้วตรงนี้นะผมนะ เราก็จะต่อลงไปสามบล็อกเนาะหนึ่งสองสามโอเค ตรงนี้ก็สามบล็อกเนาะนี่แบบนี้เลย เอ้าแล้วหีบมาจากไหนเนี่ย <laughs> ทุบไปก่อน เสร็จแล้วนะครับผมนะ เราก็จะทำการวางเจ้า scaffolding เนาะทั้งหมดยี่สิบสามบล็อกนะ เอ้ยยี่สิบสอง ยี่สิบสองนะผมนะยี่สิบสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองโอเค ก็ขึ้นไปดูนะครับผมนะ แล้วผมก็จะทำการเอ่อต่อตรงนี้เนาะ ต่อตรงนี้เพื่อที่แบบว่าจะได้ยื่นมาได้เนาะหนึ่งสองตรงนี้แล้วกัน เผื่อจะ เอ เอฟ เค แล้วดู Guardian เนาะ โอเคนะผมนะ นี่นะ คุณผู้ชมก็จะเห็น Guardian ออกมาแบบนี้เนาะ ซึ่งมันก็เกิดบ่อยอยู่พอสมควรนะผมนะ นี่มันก็จะลงมาแบบนี้เนาะ อ่า มัน มันชอบทวนน้ำนะผมนะ เดี๋ยวมันก็ลงไปเองนะผมนะ <laughs> ถ้า เอ เอฟ เค ได้ก็ เอ เอฟ เค ไปเลยนะครับผมนะ นี่มันก็จะลงมาแบบนี้เนาะ ซึ่งผมไม่อยากลงไปข้างล่างนะ ถ้าลงไปข้างล่างมันอาจจะแบบไปเกิดใต้น้ำแทนเนาะ ก็มายังบทสรุปแล้วนะครับผมนะ ทำไมเราถึงจะต้องสร้างฝั่งซ้ายแทนฝั่งขวานะผมนะ ซึ่งฝั่งซ้ายเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่านี่นะผมนะ จุดที่ Guardian มันจะหล่นลงไปนะผมนะ มันจะมีทั้งหมดสี่บล็อกเนาะ เดี๋ยวผมขอวางสักครู่เนาะ นี่มันจะมีทั้งหมดสี่บล็อกเนาะ เอ่อ กองไฟมัน นี่ หายไหม โอเคนะผมนะ นี่นะผมนะ จุดหล่นของ Guardian เนี่ยมันจะมีทั้งหมดสิบบล็อกเนาะ ซึ่งเวลามันไหลหล่นลงมาเนี่ย คือแบบมันจะไหลแล้วหล่นหล่นได้ง่ายเนาะ ส่วนเราไปดูฝั่งขวานะผมนะ นี่นะผมนะ หลังจากที่เราทำฝั่งขวาเสร็จแล้วใช่ไหม มันก็จะเหลือแค่พื้นที่ทั้งหมดสองบล็อกเนาะ นี่แบบมันจะแบบ เอาง่ายๆคือมันก็ไหลลงมาเหมือนกันได้นั่นแหละ แต่แค่แบบว่ามันไหลตกช้านะผมนะ ซึ่งถ้าเราทำฝั่งซ้ายเนี่ย ด้วยขนาดที่หลุมมันใหญ่กว่านะผมนะ นี่หลุมใหญ่กว่า มันก็สามารถลงเร็วและตายแล้วเกิดใหม่สปอนเรื่อยๆได้เร็วขึ้นนะผมนะ ซึ่งถ้าคลิปนี้ผมสอนสร้างฟาร์มเร็วไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะผมนะเออคือผมก็เนื่องด้วยที่แบบว่าเรามีเวลาจำกัดเนาะ คือแบบผมก็สอนแบบละเอียดแบบไม่ได้ขนาดนั้นเนาะ ซึ่งก็ถ้าคุณผู้ชมดูแล้วเข้าใจก็ต้องขอบคุณด้วยนะผมนะ แต่ถ้าไม่เข้าใจก็ต้องขออภัยด้วยนะผมนะ คลิปนี้ก็ต้องมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับผมนะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเลย สวัสดีครับ บ๊ายบาย
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด